ออกเดินทางกันอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้นะคะนุ้ยจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่เมืองบรุกเกอร์ประเทศเบลเยียมจ้า ก็เหมือนเดิมค่ะ การเดินทางครั้งนี้นุ้ยก็จะเดินทางโดยรถไฟนะคะ การเที่ยวครั้งนี้นุ้ยไปกับครอบครัวค่ะ ครั้งนี้นุ้ยไปเบลเยียมเป็นครั้งแรก จะมีอะไรให้นุ้ยชม และก็จะมีอะไรให้นุ้ยกิน เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมในคลิปนุ้ยได้นะคะ สวัสดีจะอยู่ ตอนนี้ฉันอยู่บนรถไฟนะจ๊ะ เพราะว่าฉันกำลังจะไปเที่ยวที่ประเทศเบลเยียมจ้า ฉันนั่งรถไฟไปอีกแล้ว ครั้งนี้ฉันไปรถไฟแบบหลายต่อมาก เธอกว่าจะไปถึงเบลเยียมเนาะ ฉันก็ยังไม่รู้หรอกเนาะว่า ที่เมืองนี้มีอะไรบ้าง แต่ฉันก็หาข้อมูลมานะจ๊ะว่าที่เบลเยียมนั้นช็อกโกแลตอร่อยนะจ๊ะอยู่ และฉันก็จะพาเพื่อนๆไปกินวาฟเฟิลเบลเยียมจ้ะ <laughs> เรื่องเที่ยวไม่เท่าไหร่แต่เรื่องกินนี่ฉันถนัดจ้ะ เดินทางออกจากบ้านมาแล้วนะคะนุ้ยก็ต้องมาต่อรถที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ เพราะว่าที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะเขามีรถไฟวิ่งตรงไปที่บรุสเซลส์จ้า ก็ใช้เวลาจากแฟรงก์เฟิร์ตไปที่บรุสเซลส์เนี่ยนะจ๊ะประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ข้างทางรถไฟของเบลเยียมเนี่ยนะนุ้ยว่ามีความคล้ายคลึงกันกับประเทศเยอรมันค่ะ รถไฟเขาก็จะเป็นรถไฟฟ้าเหมือนที่เยอรมันเนาะ แล้วเขาก็จะมีทางจักรยานริมทางรถไฟเหมือนที่เยอรมันเลยค่ะ เธอ มีคนลืมโทรศัพท์ไปบนรถอ่ะ ฉันกะว่าฉันจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ซะหน่อย ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยกลัวเขาหาว่าเป็นขโมย <laughs> สงสารคนที่ลืมโทรศัพท์ไว้บนรถไฟมากเลยค่ะนุ้ยก็เลยบอกแฟนนุ้ยให้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่รถไฟนะคะ ให้มาเก็บโทรศัพท์ไปจ้า ตอนแรกฉันก็แอบกลัวนะว่า เอ๊ะ แกล้งลืมไว้หรือเปล่า <laughs> กลัวเป็นระเบิดมือถืออะไรประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วก็คงลืมจริงๆแหละค่ะ ตอนนี้เราถึงที่สถานีเมืองบรุสเซลส์นะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเบลเยียมจ้ะ แล้วเราก็จะต่อรถไฟต่อไปนะจ๊ะ ซึ่งรถไฟเรามา late เกือบ 40 นาทีจ้ะคุณ <laughs> ไม่มีใครอยู่ให้ฉันถามนะจ๊ะ นี่จ้ะดูป้ายเองแล้วนั่งเองเลยจ้ะไปเองเลยนะจ๊ะ
ด้วยความที่รถไฟนุ้ยมาช้าไปเกือบ 40 นาทีนะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปถามใครค่ะ ผู้โดยสารหลายคนก็ยืนงงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าเราก็ต้องเอาตัวรอดจ้ะ เราก็ต้องอ่านป้ายนะจ๊ะอยู่ สรุปได้ว่านะคะนุ้ยต้องต่อรถจากที่นี่ไปเมืองบรุกเกอร์อีกประมาณ 45 นาทีนะคะ ซึ่งเรามา late เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นรถไฟขบวนต่อไปได้เฉยๆเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ฉันก็ตัดสินใจขึ้นไปจ้ะ และฉันก็เจอเจ้าหน้าที่จ้ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าขึ้นได้ ถ้าตกรถไฟขบวนก่อนหน้านี้ก็สามารถขึ้นรถไฟขบวนต่อไปได้เลยจ้ะ
นี่นะเธอนะ ฉันต้องแบกกระเป๋าขึ้นไปนะจ๊ะ มันแบบไม่มีแบบว่า นี่ก็เป็นด้านล่าง เออ คือคนที่ต้องเดินทาง แล้วนี่ดูไปอีกโบกี้หนึ่งเนี่ย ก็เป็นขั้นบันไดเนี่ย ดูดิ โอ้โห กูต้องหอบขึ้นหอบลง
โอเค
นะ ฉันขอยืนดีกว่า ยืนอยู่นี่แหละ แล้วมันไปแค่3สถานีใช่ไหมเวลาคนจะมาฉันก็หลบให้คนอื่นเอาแล้วกัน เออ ไม่ไหว มันไม่ไอ้เนี่ย ไม่ไหวอะ
นุ้ยว่านุ้ยอาจจะขึ้นผิดโซนของขบวนรถไฟนะเธอนะ แต่ถ้าฉันจะไปอีกโซนหนึ่งเธอดูดิ ฉันต้องลากกระเป๋าฉันผ่านช่องแคบมะละกานี้ไปจ้ะ ยืนเอาดีกว่าจ้ะ จบจ้ะ <laughs>
เดินลำบากมากพื้นเป็นหิน ทุกคนเดินขึ้น
<laughs> แต่ละคนก็ลากกระเป๋าไปนะจ๊ะอยู่ ฉันก็คิดว่ากระเป๋าฉันจะพังแล้วเนาะ มันเป็นพื้นหินแบบเนี้ยทั้งเมืองเธอ
แล้วคิดดูนะ นักท่องเที่ยวก็ต้องลากกระเป๋าแต๊ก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 อย่างเงี้ยตามหาโรงแรมกันจ้า โอ้โห ล้อกระเป๋าไม่หลุดนี่คือบุญมากเลยค่ะ
แล้วคนยุโรปเขาก็เดินใช่ไหม ฉันกับสามีก็เดินไปถึงโรงแรมจ้า โรงแรมนี่ห่างจากสถานีรถไฟประมาณ 400 เมตรนะ ฉันคิดว่าฉันต้องทิ้งกระเป๋าแล้วแน่นอนเลยเธอ
นี่เธอ ถนนเส้นนี้นะจ๊ะ ฉันบอกเลยจ้ะว่า สวยทุกมุมจ้า ที่นี่นะจ๊ะเขาขึ้นชื่อเรื่องอิฐแดงเห็นไหมเนี่ย เขาจะสร้างด้วยอิฐแดงมากเลยสวยมากน่ารักเก๋ดู ดูโอ้ยจะต้องถ่ายมุมเสยให้เห็นข้างบน เธอ สวยมากดู ไม่พอนะจ๊ะ หลังนี้ก็สวยจ้ะดูข้างหลังฉันเธอ เธอคือแบบเก๋มาก มันเป็นสไตล์ของคนที่นี่อะเนาะ เมืองบรุกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละทั้งเมือง เดี๋ยวนี้เพิ่งมาถึงยังไม่ถึงโรงแรม เดี๋ยวถ้าได้เข้าไปในโรงแรมก็จะสวยเยอะกว่านี้จ้ะ
บ้านเรือนที่นี่สวยมากค่ะ สมกับที่ขึ้นชื่อนะคะ เพราะว่าเมืองบรุกเกอร์นี่นะคะ เขาบอกว่าไม่ได้ถูกทำลายจากสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ และนี่ก็เป็นวิวที่มองออกจากนอกหน้าต่างโรงแรมของนุ้ยนะจ๊ะ เก็บของเสร็จอะไรเสร็จจะอยู่ ฉันก็กะว่าจะเดินออกไปหาอะไรกิน แล้วก็เดินเล่นชมเมืองเพลินๆหน่อยจ้า เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา6โมงเย็นแล้วนุ้ยหิวมาก พนักงานที่โรงแรมบอกนะคะว่าคนบรุกเกอร์เนี่ยประหลาดอย่างหนึ่งคือว่าประมาณ2ทุ่มเนี่ยเขาเริ่มเก็บครัวกันแล้วจ้า เพราะฉะนั้นถ้าฉันจะหาอะไรกินนะจ๊ะ ฉันต้องไปก่อน2ทุ่มจะอยู่ แล้วซึ่งปกติแล้ว เมืองท่องเที่ยวนี่ร้านอาหารเปิดเย็นเปิดดึกแต่ที่นี่ไม่ใช่จ้า เพราะฉะนั้นเราก็เลยออกมาเดินชมเมืองเล่น แล้วก็หาร้านอาหารทานกันค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ฉันโมโหโกรธามากก็คือว่าฉันดูพยากรณ์อากาศนะคะ เขาบอกว่าที่นี่จะแดดออกจ้า และอุณหภูมิจะอยู่ที่ 18-20 องศาจะอยู่ แต่ใครจะหารู้ไหมจ้าว่าลมที่นี่แรงมาก ฉันนึกว่าพายุเข้าจ้า ดูเพื่อนๆสังเกตดูจากธงนะจ๊ะ ธงปลิวสวัยที่แบบต้นไม้โยกอะเธอ ฉันนึกว่าพายุเข้าเอาสิ โอ้โห หาเสื้อหนาวใส่แทบไม่ทันจ้ะ
เราก็เดินสำรวจมาจนถึงมาร์คพลัสนะคะนุ้ยก็ไม่รู้เนาะว่าภาษาเบลเยียมเขาเรียกว่าอะไร เอาเป็นว่าเราเดินมาถึงใจกลางเมืองของเมืองบรุกเกอร์แล้วค่ะ นุ้ยกับสามีก็เลยลองไปดูนะจ๊ะว่าราคาอาหารที่นี่เป็นเยี่ยงไร อย่างที่คาดค่ะ ราคาค่อนข้างสูงค่ะ ที่สามีฉันรับไม่ได้นะจ๊ะก็คือว่าเบียร์แก้วละ 11 ยูโรจ้ะ คนเยอรมันชอบดื่มเบียร์ด้วยนะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ย ออกไปหาร้านอาหารรอบๆ ที่ไม่ใช่ใจกลางเมืองทานดีกว่าค่ะ เพราะว่าราคาเบียร์อาจจะถูกลงจ้า และแล้วเราก็มาเจอหนึ่งร้านที่นี่จ้าต้องรีบกินนะจ๊ะยู เดี๋ยวครัวเขาปิดค่ะ ฉันก็นึกว่าพนักงานโรงแรมพูดเกินจริงนะ แต่ตอนเดินเข้ามานะจ๊ะยู พนักงานร้านอาหารกำลังล้างแก้วเตรียมเก็บร้านจ้า
สลัดนางอร่อยไก่นางแบบปิ้งแบบกรอบๆมากเลยค่ะ ขนมปังของแม่ก็ทำเอง อืม อืม
เฟรนช์ฟรายค่ะ Special เฟรนช์ฟราย ฉันเพิ่งรู้นะว่าเบลเยียมคือต้นตำรับของ เฟรนช์ฟรายจ้ะ <laughs> ก็เหมือนเฟรนช์ฟรายแถวบ้าน แต่ว่าที่นี่เขาเป็น original ค่ะ
เราจะไปกันที่ทะเลนะจ๊ะ เหรอ เราจะไปที่ทะเลแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะซื้อตั๋วยังไง เดี๋ยวเราไปถามเขาก่อนจ้ะว่าจะซื้อตั๋วไป โอสเอนเดอร์ สถานีโอสเอนเดอร์นี่ต้องไปยังไง
ที่เบลเยียมนี่นะคะ เขามีบริการสำหรับนักท่องเที่ยวนี่ดีมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อตั๋วนะ ก็สามารถเดินเข้าไปที่ Information หรือว่าจะซื้อตามตู้ซื้อตั๋วแบบนี้ก็ได้จ้า แล้วรถไฟของเบลเยียมเนี่ยนะนุ้ยบอกเลยนะว่า Überpünktlich ค่ะ ก็คือว่ามาไม่ใช่ตรงต่อเวลานะจ๊ะ ตรงเกินจ้ะ สมมุติว่ารถไฟออกตอน 13:05 น. 13:04 น.นี่ล้อเลื่อนแล้วนะจ๊ะยู เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมาเบลเยียมเนี่ยนุ้ยแนะนำว่าให้ไปรอที่สถานีรถไฟดีกว่าค่ะ ที่เบลเยียมนี่นะคะเขาใช้ภาษาทั้งหมด 4 ภาษาด้วยกันจะอยู่ ก็คือภาษาอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมัน และก็น่าจะมีภาษาถิ่นด้วยจ้า รถไฟของเขานี่นะคะ ก็โอ่โถงโล่งสบายนั่งสบายมากจ้าแต่ว่าไม่เหมาะกับผู้ที่แบกกระเป๋าเดินทางนะจ๊ะ เพราะว่าต้องขึ้นลงบันไดค่ะ นี่ฉันเดินผ่านร้านวัฟเฟิลร้านนี้นะกลิ่นหอมมากอยู่ ขากลับฉันต้องได้กินวัฟเฟิลเบลเยียมที่ร้านนี้จ้า เธอดูความโอ่โถงของสถานีรถไฟที่นี่เนาะ สถานีรถไฟใหญ่มาก แต่ว่าคนน้อยมากเหมือนกันจ้ะ ที่นี่เขาก็มีตลาดสดเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นตลาดปลานะคะ เพราะว่าที่นี่เขาติดกับทะเล สินค้าที่นี่ก็จะเป็นปลาทั่วไปค่ะ ไม่มีกุ้งไม่มีปูเหมือนบ้านเราเนาะ แต่ก็จะมีปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกที่นี่ก็จะคนละสายพันธุ์กับที่ไทยค่ะ ดูน้องๆ หนูๆ เหล่านี้นะคะ ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นเตะบอลทำอย่างกับว่าอากาศ 30 องศาอย่างนั้นละจ้าตัดภาพมาที่ฉันจ้า <laughs> ฉันเต็มยศมากเลยจ้ะยู ลมที่นี่แรงมาก ฉันหนาวมากจ้า เมืองโอสเอนเดอร์นี่นะคะ เขาบอกว่าก็เป็นอีกเมืองหนึ่งก่อนเมืองท่าเรือใหญ่ของเบลเยียมนะคะอยู่ ซึ่งเมืองนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก เธอสังเกตนะตึกราที่อยู่แถวเนี้ยคืออพาร์ตเมนต์สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นจ้ายาวไปจนสุดลูกหูลูกตานะคะซัมเมอร์เนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยทั้งหาดเนี่ยนะจะเต็มไปด้วยผู้คนจ้าฉันว่าน้ำทะเลเขาไม่สู้บ้านเราอะแต่ว่าทรายเขานั้นนะจะอยู่ฉันบอกเลยนะว่าทรายละเอียดทรายนุ่มมาก oh my god ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะนุ่มและละเอียดได้ขนาดนี้นะจ๊ะถามว่าสู้ทะเลบ้านเราได้ไหมสู้ไม่ได้จ้าแต่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะที่ได้มาเห็นทะเลที่เบลเยียมแล้วเธอรู้ไหมฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคืออะไรจ๊ะฝั่งตรงข้ามของชายหาดที่นี่นะคะก็คือประเทศอังกฤษจ้า
เธอน้ำทะเลที่นี่นะ ไม่เหมาะกับการลงเล่นหรอกจ้ะเพราะว่าน้ำมันเย็น ถ้าจะลงเล่นได้จริงๆก็นู่นแหละ summer แต่ตอนนี้คือแบบว่าดูฉันเต็มยศมากจ้ะแต่ดูเด็กคนนั้นมาคุส พลานอันเดอร์ไซด์ ดูเด็กคนนั้นนะจ๊ะ <laughs> เสื้อแขนสั้นนะจ๊ะอยู่ ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าไม่ได้เอาเสื้อมาด้วย แต่บอกเลยนะว่า หนาวจ้ะ <laughs> นี่นะทุกคนนะ คือเสียดายมากเลยที่นุ้ยมาที่เนี่ยคือนุ้ยอยากเห็นตอนน้ำลง แต่ว่าน้ำมันขึ้นจ้ะ ตอนนี้ใกล้จะขึ้นเต็มที่แล้วบ่าย 3นี่คือขึ้นเต็มที่นะ แล้วหลังจากนั้นก็จะ ลงค่อยๆลง เวลาลงอ่ะ นางลงไปเป็นกิโลเลยจ้ะ
นี่เพื่อนๆดูโซนนี้นะคะ โซนนี้นี่เขากั้นเชือกไว้เนาะ เพราะว่ามันมีแมวน้ำจ้า แมวน้ำนางจะขึ้นมาอาบแดดขึ้นมาเกยหาดแถวๆนี้เนาะ แต่เสียดายตอนที่เรามาเราไม่ได้เห็นจ้า ก็ไม่รู้ว่าใครนะคะ เอาถังขยะไปไว้กลางหาดนะคะทุกคน เวลาจะทิ้งถังขยะดีก็ต้องเดินลุยทรายไปทิ้งถังขยะจ้า
บ้านหลังนี้สวยมากเธอ แต่ว่านางอยู่แบบ อยู่ในโซนแบบนี้เนาะ มันก็จะติดกับบ้านหลังอื่น ซึ่งมีความ detail เธอ ฉันบอกเลยดูด้วยตาเปล่าสวยมาก ส่วนฝั่งนั้นก็เป็นโบสถ์จ้า เป็นโบสถ์ที่คล้ายๆกับสไตล์บ้านเราเหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนสไตล์เยอรมัน เออ เนี่ยแถวบ้านเรามีแบบนี้จริงๆด้วย แต่นุ้ยไม่รู้ว่าเขาเรียกสไตล์อะไร นุ้ยว่าแล้วว่าสไตล์เนี้ยที่ประเทศไทยมี เขาบอกว่าเป็นสไตล์ของนี่ที่อยู่อังกฤษอ่ะ เออ เนี่ยโบสถ์แบบเนี้ยที่ประเทศไทยมีเออ
เสียดายนะคะที่โบสถ์เขาปิดค่ะ นุ้ยไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมข้างในได้ เดินมาอีกนิดนึงนะจ๊ะอยู่ ฉันก็มาเจอซุ้มขายของข้างทางค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นอาหารพื้นเมืองนะเธอเนาะ ก็จะเป็นอาหารทะเลต่างๆ ก็มีกุ้ง มีกั้ง มีปลานะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาแห้ง ปลาสด ปลาอบรมควัน หรือว่าปลาแช่น้ำเกลือ ก็มีเยอะแยะเลยจ้ะ ฉันก็ไม่กล้าถ่ายมากนะจ๊ะ กลัวแบบว่าพี่เจ้าของร้านเขาด่าเอา แล้วก็จะมีซุปนะจ๊ะ ซุปนี่กลิ่นเหมือนกระเพาะปลาแถวบ้านเรามากเลยเธอ เขาก็จะมีซุป2แบบนะจ๊ะ เป็นซุปเผ็ดกับซุปไม่เผ็ดจ้า เธอที่นี่เขาก็มีปลาแห้งเหมือนกันจ้ะ ปลาแห้งเหมือนบ้านเราอะเนาะ ไม่รู้ว่าทอดหรือว่ากินสดๆเลย
Oh my God.
นุ้ยว่าคนพื้นเมืองหรืออะไรเงี้ยเขากินอย่างนี้เนาะ เออเขากินแบบ เป็นซุ้มอย่างเงี้ยเขาก็มีขายเป็นซุ้มข้างทางอย่างเงี้ยเต็มเลยค่ะ เออแล้วราคามันก็ไม่ได้แพงมากด้วย แต่ว่าก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองเป็นอาหารพื้นเมืองมาก ๆ เลยเนาะ ปลา <laughs> ยิ่งแบบปลาซีฟู้ด นี่นะจ๊ะ4ยูโร50กูให้ไป5ยูโรกูรอเงินทอน พนักงานไม่ทอนเงินให้จ้ะ <laughs> ผัวจะบอกว่าช่างเถอะ แต่เรามาชิมดูนะจ๊ะว่าอร่อยไหม แต่มันแข็งอ่ะ To see because โอ้ยมันแข็ง อุ๊ยร้านนี้แบบหอมเฉยๆอะแต่ว่ามันแข็งอะ ฉันว่ามันไม่สด ไปหาซื้อร้านที่เขาทำสดๆดีกว่าปะ ไม่ผ่าน
นุ้ยค่อนข้างผิดหวังกับวัฟเฟิลชิ้นแรกที่เบลเยียมของนุ้ยมากเลยนะคะ รู้อย่างนี้มาหาซื้อที่หน้าโรงแรมดีกว่าค่ะ เพราะหน้าโรงแรมของนุ้ยนะคะเขามีfestival จ้าเธอ เป็นเหมือนงานแคเวอร์ที่ประเทศเยอรมันนะจ๊ะเขาก็จะมีเครื่องเล่นหลากหลาย แล้วก็จะมีของกินด้วยจ้า ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ก็ถือว่าสูงสำหรับคนเยอรมัน ก็เพราะว่าที่เบลเยียมเนี่ยนะคะ ค่าครองชีพเขาสูงกว่าที่เยอรมันนั่นเองค่ะ จบทริปวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณพ่อสามีและคุณอาอาก็จะตามมาค่ะ พรุ่งนี้จะวุ่นวายขนาดไหน เพื่อนๆอย่าลืมติดตามคลิปของนุ้ยนะคะ ใครที่ชอบคลิปของนุ้ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้นุ้ยด้วยนะคะ คลิปหน้านุ้ยจะพาไปกินอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ Auf Wiedersehen.